มาทุกอำเภอในจังหวัดพิษณุโลกเรานะครับ ได้มารวม
สุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา
พุทธัสสะ นะโมตัส
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสิกขาปะทังสมาธิยาทานา เวระมณี กาเมสุมิสมาธิยาสิกขาปะทังสมาธิยา เวระมณีสิกขาปะทานิ สีเลนะ
สัพพทุกขวินาสายะปะริตังโพธมัง
วิมาเน ทีเป กัฏเฐ จะ คาวา ชะละถะลัง วิสะเม ยักขะคันธัพพะกาโล อะยัมภะทันตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมพุท อะระหะโต นะโมตัสสะ อะระหะโต สัมมาพุทธังสังฆัจฉา สรณัง นังคัจฉา คัจฉามิตติยังสรณังคัจฉา เอตัมมังคะละมุตตมัง เอตัมมังคะละมุตตมังพุทธัสสะ มังเอตาทิสานิสัจวานะ อา ลิโกเอหิปัสสิโกโอปะ ปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะ สุขาปเทวตา
เราอนุโมทนาร่วมกันนะครับาธุพร้อมกันสาธุ
Idaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
ปจายโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง Ñāṇaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu.
ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ดร.เปรมฤดี ชามพูนท ประธานที่เคารพ กระผม สิบเอกนครไทย นวลแห่ว ปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก ในนามของคณะกรรมการจัดงานวันครู มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดงานวันครูประจำปี 2567 ของเทศบาลนครพิษณุโลกในวันนี้ ครูจึงนับเป็นความสำคัญกับครู จึงได้จัดกิจกรรมงานวันครูประจำปี 2567 โดยมีพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดเทศบาลนครพิษณุโลก เครือข่ายครูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 24 รูป 2 จัดกิจ
ฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ 68 พุทธศักราช 2567 วันที่ 16 มกราคม 2567 เนื่องในโอกาสวันครู วันที่ 16 มกราคม 2567 ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความระลึกถึงความปรารถนาดีมายังครู สำคัญในการสร้างความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่น คงให้แก่บ้านเมืองและประเทศชาติ วันครูจึงเป็นวาระที่ศิษย์ทุกคนจะได้ระลึกถึงพระคุณของบูรพาจารย์ แสดงความกตัญญูกตเวทีแก่ครูผู้สำคัญของความเป็นวันครูและได้มาร่วมกิจกรรมนี้ เนื่องจากในวันครูที่เทศบาลนครพิษณุโลกได้จัดขึ้น ก่อนอื่นก็ต้องแสดงความขอบคุณนะคะคุณครูทั้งหลายนะคะ ที่ท่านถือว่าเป็นบุคลากรที่เป็นทรัพยากรที่มีประโยชน์ของประเทศชาติ เพราะท่าน คือผู้ที่สร้างเด็กนะคะ มีไม่กี่วันหรอกที่จะมีคนได้ชื่อว่าเป็นวันแห่งชาติ วันพ่อ วันแม่ วันผู้สูงอายุนะคะ วันครู วันเด็ก ซึ่งมีไม่กี่วัน นั่นก็ถือว่าประเทศชาติได้ให้ความสำคัญต่อความเป็นครูอย่างยิ่งยวด ครูองค์กรปกครองท้องถิ่นเรามารวมกันนะจัดในวันครู กิจกรรมต่างๆ ก็จะดูมีความหมาย แล้วพวกเราจะได้ถือโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การเรียนการสอนให้กับเด็กได้รู้จักกันนะคะ ของเราในจังหวัดด้วย ปีนี้เป็นปีแรก ก็ได้รับการตอบรับมาค่อนข้างดีมาก
ข้าขอบังคม ประพรม บูรพาจารย์ ยาน เป็นครูของมนุษย์และเทพพยดา ดา พระ นารายณ์พระศิวะ เทวะ พระฤหัสบดี โบราณประเพณี ข้าพระเจ้าทั้งหลาย มารายทุก ยืนยิ่ง เป็นมิ่งขวัญตราบนิรันดร์ โส เจ รา จาริยา โหนติ คุณุตตารา นุสาสกา การาภู อภิวาทนา กา ทวีสัน สิ่งสมอุดม คติป ประพฤติ นารยืนประคองธรรม อนุสาพระภาส บุญก็สุนธาราทะแรง ธุระแจงประจักษ์ครัน สุขิภาราเน ส่งเสริมเฉลิมพาหุรสุน
ทุกท่านนะครับ กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าขอปฏิญาณตนว่า ข้อ 1 ข้อ 3 ข้าจะรักษาชื่อเสียงของคณะครู และบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่สังคม
ลำดับที่สองนายสุขี ลำดับที่สี่นาย ลำดับที่ห้านางดวงพร ลำดับที่หกนายธีรศักดิ์สวนแก้วตำแหน่งครู ลำดับที่เจ็ดนางโยคินลิตเติ้ล ลำดับที่แปดนางบุษราอยู่เพ ลำดับที่เก้านางรัชนันนางสมหมายพิทักษ์คายิน ลำดับที่11นางสาวทิพย์สุดาอาธิวาสตำแหน่งครู ลำดับที่12นางสาวบุษราพรวีรกิจพานิชตำแหน่ง ลำดับที่14นายครูผู้มีผลงานดีเด่นด้านวิชาการ ลำดับที่2นางดวงจันทร์รักษา ลำดับที่3นางสาวอำนวยเนียมหอมตำแหน่งฐานะชำนาญการพิเศษ นายสมชายประสานกิจตำแหน่งครู ลำดับที่6งานดีเด่นด้านกีฬาได้แก่ลำดับรายงานผู้รับเกียรติบัตรงานศิลปหัตถกรรม ลำดับที่2นางสาวนัทลำดับที่3นางสาวยุพ ลำดับที่4นางสาวจุฬาลักษณ์สงสาย ลำดับที่5ว่าที่ร้อยตรี
ศึกษาท่านผู้แทนและผู้บริหารโรงเรียนนะครับเรียนเชิญด้านบนครับด้านบน